สวัสดีครับผมจาก โอซี มิวสิค นะครับเหมือนเดิมนะครับกับเรื่อง เล่าให้น้องฟังนะครับ ตามหัวเรื่องเลยนะครับหัดปิด volume นะครับก่อนที่จะดึงแจ็คเข้าหรือออกจากตู้แอมจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันจะมีเรื่องของมิกเซอร์ด้วยนะครับจริงๆผมขี้เกียจทำแต่จริงๆของมิกเซอร์ก็จะ คือแบบเดียวกันนั่นแหละแต่อันเนี้ยมันจะอีกอย่างก็คือบางครั้งเราไปปิดเองไม่ได้ก็ต้องฝากมือ sound เขาปิดให้นะครับมือ sound เขาปิดให้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ให้ดีเนี่ยเดี๋ยวนี้เราค่อยพูดถึงกัน เรื่องแรกสุดนะครับ Amplify นะครับทุกๆแอมนะครับ มันจะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับฟังไว้ดีนะครับมันจะมีสวิตช์เปิดปิดผมเห็นหลายคนมากนะครับคือเหมือนกับว่าทำอะไรก็ได้นะครับกับ มันจะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับในสวิตช์เนี่ยมันก็จะมี volume นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ volume มันจะต้องมีคำว่า volume คือเปิดปิดเสียงนั่นเอง นะครับก่อนที่เราจะเสียบแจ็คหรือถอดแจ็คเนี่ยให้เราปิด volume ให้เป็นศูนย์เสมอ เพราะถ้าเราไม่ปิด volume นะครับเราเปิดไว้ volume ไว้แล้วเราเสียบไว้มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม มันก็จะมีการปึก นะครับซึ่งบางอันเนี่ย บางคนก็จะดึงแจ็คที่ตัวเองเลยบางคนก็ไปดึงแจ็คตรงนี้เลยพอเราดึงออกปุ๊บมันก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะปึ้ง แต่ถ้าเป็นตู้แอมบางรุ่นมันอาจจะดังกว่าเดิม หรืออาจจะไม่ค่อยดังก็แล้วแต่ แต่มันก็เห็นไหมมันจะมีเสียง เห็นไหม เสียบเข้าเสียบออก นะครับ เหมือนกัน เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราดึงที่ตัวกีตาร์เองก็เหมือนกันมันก็จะปุกปักปุกปักนะครับกับแอมนั่นแหละ หมุนปิดมันให้เรียบร้อยก่อนที่จะเสียบเข้าหรือดึงออกเสมอ นะครับแค่นี้เองเป็นเรื่องง่ายๆจากนั้นก็ปิดสวิตช์ไป นะครับ ถ้ามันลำบากนะก็ปิดสวิตช์เลยก็ได้นะครับถ้ามันจะไปลำบากนะ อย่าไปดึงแจ็คออกเลยนะครับโดยที่ยังไม่ได้ปิดอะไรเลยเรื่องที่ใหญ่ที่สุดอย่างที่ผมบอกมาถึงเรื่อง mix เวลาที่เราเสียบเอฟเฟกต์เล่นกีตาร์อยู่หรือเสียบกีตาร์โปร่งหรือจะเซ็นกีตาร์ไฟฟ้าหรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาที่ mix ถ้าเราดึงออกเลยแบบที่เรายังไม่ได้ปิด volume มัน เสียงมันจะดังแบบเมื่อกี้ไม่พอ มันจะทำให้เสียงแหลมที่อยู่ที่ลำโพง PA ขาดด้วย นะครับ มีโอกาสที่ทำให้เสียงแหลมขาดได้เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้สำคัญกว่า อย่าไปดึงออกเองหรืออย่าไปดึงจากตัวกีตาร์ออกโดยที่เขายังไม่ได้ปิด volume ที่ mix หรือยังไม่ได้ตัดเสียงจากที่ mix นะครับให้รอก่อนถ้ามีมือ sound ก็บอกมือ sound ถ้าไม่มีเราก็เดินมาลด volume เองก็ได้นะครับที่ตัว mix ถ้า volume ถ้ากีตาร์ถ้า mix อยู่ใกล้ๆเรานะครับอย่าไปดึงจากตัวกีตาร์โพะ และให้มันออก PA ดังพักนะครับเพราะนั้นมันจะทำให้ดอกลำโพงขาดเสียงแหลม ลำโพงขาดด้วย มีโอกาสสูงที่จะขาดมันอาจจะไม่ขาดทีนั้นหรือมันอาจจะขาดทีนั้นเลยก็ได้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ คิดว่าควรจะต้องเรียนรู้กันสังเกตจากนี้เดี๋ยวนี้ผมจะสังเกตจากลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ร้าน เจอมากๆเจอมากๆผมถึงจะมาทำคลิปเพราะผมรู้สึกว่าการที่เจอมากๆนั่นคือ ไม่รู้ นะครับไม่รู้หรือนั่นไม่รู้หรือว่าอาจจะไม่เคยเล่นแบบนี้หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ ก็มาทำให้ฟังกันแค่นั้นพอนะครับคลิปมันก็มีอยู่แค่นี้แหละปิด volume ก่อนที่จะดึงแจ็คออกเสมอ ถ้ามีตู้แอมก็ทำแบบนั้น ปิด volume ปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยนะครับถ้าจะเปิดก็เช่นกันก่อนเสียบแจ็คเนี่ยก็เสียบไปให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเปิดตู้แอมก็ได้ แล้วก็ค่อยเปิด volume mix ต้องให้เขาตัดเสียงเท่านั้นถึงจะดึงแจ็คออกจากตัวกีตาร์หรือจาก mix อย่าไปรอให้เปิดจากเราอย่าให้เขาเปิดอย่างนี้แล้วก็เราไปดึงแจ็คออกเลยโดยอัตโนมัติ ถ้าเราทำอย่างนั้นเลยอ่ะมันจะทำให้ลำโพงขาดนะครับเสียหายกันได้ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมครับ